สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมินเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านเบอร์ หนึ่งแปด คาร์เซ็นเตอร์นะคะพี่ๆคะวันนี้นะคะก็มีรถสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะคันนี้กันเลยนะคะเป็น Isuzu Dmax นะคะเป็น Space Cab นะคะ สองจุดห้า SLX นะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวรถสีน้ำเงินนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันหก นะคะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพี่จ๋า สวยๆเลยนะคะคันนี้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ตัวไฟตัดหมอกมีให้นะคะ กระจังหน้าเป็นเส้นคิ้วโครเมียมแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนหาใช้งานอยู่นะคะคันนี้นะใช้น่าคบหานะคะ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่เลยตัวรถนะคะ ไฟฮาโลเจนนะคะ คู่หน้าตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะคะ ลูกค้าแบ็คลิสต์รับเฉพาะในจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านั้นเลยนะคะ ตัวรถเป็นตัว SLX นะคะ เครื่อง สองพันห้า เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดาเลยนะคะ นี่เลยตัวรถสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในตัวรถกันนะคะ อ่าต้องบอกก่อนนะคะ คันนี้ระบบไฟฟ้าครบนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ฝังไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่เลยเปิดมานะคะ ก็จะเจอกับภายในที่เป็นสีเทาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัย power เลยคันนี้นะคะ เครื่องเล่นนะคะมีให้นะคะ แอร์มือหมุนนะคะ ตัวรถเกียร์ธรรมดานะคะ หน้าปัดแบบดิจิตอลนะคะ ไมล์ใช้งาน สองแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ สวยๆคันนี้สวยเดิมสภาพดีนะคะพี่ขากระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าให้แล้วนะคะคันนี้ สวยๆเลยนะคะ ออโต้บานคนขับด้วยนะ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ภายในสวยเลยนะจ๊ะพี่จ๋าสนใจเข้ามาดูได้นะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยนะคะ ตัวรถนะคะก็ได้เบาะแคปเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ นี่เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะคะ ฝ้าพรมสักหลาดนะคะ ไม่ฉีกไม่ขาดนะคะ ทุกคน สวยๆเลยภายในนะคะ ต้องบอกเลยว่า เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกได้นะคะ สวยๆนะคะคันนี้ได้มากับล้ออัลลอยนะคะคันนี้ได้ล้ออัลลอยนะ นี่เลย เป็นล้ออัลลอยแบบนี้นะคะ เป็นขอบสิบหกนะคะทุกคนขอบสิบหกทั้งสี่เส้นนะคะ สี่ล้อเหมือนกันเลยนะคะ นี่ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีให้นะคันนี้แล้วก็ไฟท้ายฮาโลเจนนะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ i-Tech นะคะคันนี้ สวยๆ โอ้โห สภาพดีมากทุกคน สีร้อยเลยนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ D-Max เนาะ มีแม็กไลเนอร์ให้นะคะ สภาพดีมากพี่ๆท่านไหนนะคะ หารถใช้งาน ผ่อนไม่แพงราคาถูกๆนะคะ แนะนำคันนี้ติดเครดิตออกได้ด้วยนะคะ สนใจทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ หารถให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะคะ เข้าสวนแนะนำคันนี้เลยนะคะ น่าใช้สภาพดีสามารถเข้ามาลองขับได้นะคะ มาดูตัวจริงมาลองขับก่อนได้นะ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ D-Max สวยๆนะคะ D-Max สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ เครื่องดีเซลนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกัน เรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ นี่เลย เครื่องนะคะ Isuzu นะคะ i-Tech ดี ดี ไอ นะคะทุกคน ห้องเครื่องนะคะ ก็สวยๆสะอาดๆนะคะ ทุกคนเดิมๆนะคะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะ นี่เลย รถปี สองพันหก นะคะ ฉนวนกันความร้อนเดิม ฝากระโปรงเดิมนะคะ สวยๆเลยนะคะ แผ่นเพจนะคะ เดิมๆนะคะ ทุกคน เพจเดิมนะ นี่เลย สวยๆนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวยๆ สภาพดี เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ซื้อรถกับมินนะคะ รับประกันไฟระบบเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะ นี่เลย สวยๆ หารถใช้งานนะคะ ขนของเข้าไร่เข้าสวน ซื้อให้พ่อแก่แม่เฒ่านะคะ นี่เลย เน้นใช้งานนะคะ สวยๆ ไมล์สองแสนแปดนะจ๊ะพี่จ๋า นี่เลย สนใจติดต่อได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ